หนังพระมันจะทำอย่างไรไม่ให้เกิดดราม่านะ
อ่าเพราะว่าช่วงหลังนี้ดราม่าเรื่องเรื่องเยอะมาก
โอ้เพราะสังคมเนี่ยกำลังกำลังแย่มากกับเรื่องศาสนา
อ่า
เฮ้ยสิบเก้าปีเนี่ยเราหายไปนานเลยแล้วมันได้ดูอีกครั้งเนี่ย
อ่า
ก็ยังไม่ได้ดูเลยเดี๋ยวเข้าไปดู
เดี๋ยวผมจะรีวิวอ่าได้
ฝากรีวิวด้วยรีวิวตรงไปตรงมาบอกได้เลยเพราะว่าเราจะได้ไปพัฒนาหนังไทยกัน
ตามจริง
ยี่สิบหก กันยายนทุกโรงภาพยนตร์นะครับฝาก
ครับ ครับผม
ให้มาดูความตั้งใจของโน้ตเชิญยิ้มและเท่งเถิดเทิงนะครับ
อ่าครับ ครับสวัสดีครับผมวันนี้พวกผมโค้ชนายเลยว่าสิบหมื่นนะวันนี้ครับผมมาดูหนังครับรอบสื่อนะก็มีน้องโฮเฮงลูกของพี่เท่งชวนมาดูหนังก็วันนี้ครับนี่ครับ หลวงพี่เท่ง comeback ใช่ไหมหลวงพี่เท่ง comeback comeback เออไม่
ใช่
comeback เออ comeback นะอันนี้ภาคที่อะไรวะ
Comeback พัก
ภาคหนึ่งภาคหนึ่งคือของพี่เท่ง
ใช่
ภาคสองคือของพี่
พี่อุ๋ย
พี่โจยภาคสามก็มีพี่อุ๋ยบุรเบส
บูดาเบสกับพี่น้อย
อ่ากับมีสองคนที่เป็นแบบว่านะภาคสี่ก็นี่น่าจะเป็นภาคสี่กลับมาในรอบสิบเก้าปีของพี่เท่งแสดงหนังหลวงพี่เท่งนะก็ผมไม่รู้นะว่าจะเป็นไงบ้างก็ตอนนี้ก็จะมีการแถลงข่าวมีอะไรนะก็นั่นแหละเขาชวนมาดูจะเป็นไงบ้างก็เดี๋ยวคลิปนี้ดูเสร็จแล้วก็ตัดเลยแล้วอยากจะมีแฟนคลับที่เป็นของหลวงพี่เท่งผมก็จะสัมภาษณ์เขาว่าเอ้ยตั้งแต่ภาคแรกกับภาคนี้อันไหนเป็นแบบว่าดีบ้างก็อยากให้วิจารณ์คอมเมนต์แล้วก็ให้คะแนนว่าเป็นไงบ้างคราวนี้เขายังไม่แถลงข่าวนะเดี๋ยวเราดูว่าเขาจะเป็นแถลงข่าวกันไงบ้างก็ยังไม่รู้ว่าหนังเป็นยังไงนะเห็นตัวอย่างแล้วก็
ใช่ ตัวหลัก
Welcome to Thailand
เปิดเพลงซะดังเลยอ่ะ อายเขา
ยังไม่ตาย อายเขาควายที่ไหนจะมาวิ่งในสนามบินละหลวงพี่
ไปกันเถอะ
นั่นแหละตัวอย่างก็ดีมากเลยนะก็เราไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างก็อย่าเราไปดูว่าวันนี้ผมก็นัดแขกแบบว่าสำคัญมาบ้างนะก็อย่ารู้ว่าใครจะมาดูกับผมบ้างปะเดี๋ยวดูกันครับอันนี้เข้ามาเขายังไม่แถลงข่าวนะดูดิดู เท่นะเท่นะตาดูนะเคลือบทองเลยอันนี้อันนี้หลวงพี่เท่งนะเขารถจริงมาด้วยนะ รถจริงมาด้วยนะพี่เท่นะไอ้รถคันนี้ภาคแรกเลยนะไอ้ภาคที่ไอ้เครื่องดับอะที่คนขึ้นคนแบบประมาณยี่สิบคนเหมือนรถกูอะ
แล้วก็ลงมาเยอะ
ใช่ลองดูสับ insert insert หน่อย ไอ้ตัวนี้ครับเรามามั่วบ้านงานเขานะระหว่างที่รอดูหนังเราก็ไม่ได้กินข้าวมาเนาะหยิบได้ไหมครับมีน้ำกับมีเสื้อโอเคเพราะเขาเอาบัตรมาแลกอะกูไม่เอาบัตรมาแลกเขาเขาบัตรมาแลกนะ เนี่ยเราชิมก่อนเลยหมูปิ้ง อืมคนไม้เรื่องของไม้
ๆอ๋อขอบคุณครับ
ดี อร่อยนะอร่อยนะ อืม อันนี้อันนี้จากร้านนี้
ใช่ครับฝากโปรโมทด้วยนะครับ
นี่ ร้านอะไรครับหมูปิ้งอยุธยา
อ่า
มีร้านมีร้านประจำไหม
มีครับฝั่งเนี้ย
มีหน้าร้าน
อ่าหน้าร้านอยู่วงสว่างครับ
อ่ะหน้าร้านนี่เลย อยู่เนี่ย
วงสว่าง
อยู่
ถนนวงสว่าง
วงสว่างนะเนี่ยครับ search ดู
ตะกอ
search ดูน่าอร่อยนะ
ครับ
มันไม่ได้หวานนะมันมีรสชาติแบบเผ็ดๆนิดนึง อืม มีข้าวเหนียวดีเลย ดีนะตาดีนะนี่ครับก็มีแบงค์แบงค์มารับตั๋วให้เราเรียบร้อยแล้วดูเราได้ทั้งหมดสิบใบนะอุ้ยดีนะแต่ว่าไม่ไม่สู้ไอ้รถทัวร์ทัวร์ไอ้พี่ตีนะนะอันนั้นเป็นรูปภาพนะ อย่าพูดถึงเลยเขาโดนออกอันนี้เรามี
เอามือ
ข้อมือเลี้ยงข้าวเราด้วยอ่ะข้อมือเนาะ
เอามือ
โอ้ ตำนานเลยนะนี่ที่เหลือตำนานเลยสุดยอดมากนี่
คุณรู้จักเขาเหรอเดี๋ยวคุณรู้จักเขาเหรอ
รู้จักผมดูเขาอยู่ช่องกินผมดูคลิปเขากินหมูกระทะยี่สิบบาทงานวัดอ่ะ
ราคามึงยังผิดเลย
ถูกไหมราคาอะไรนะเออสามสิบเก้าบาทแต่ก็ดูไงผมติดตามมากเลย
โอ้ยไม่ได้ติดตามแต่ราคาแล้ว
เออ
นี่เขาอยู่ใกล้เขาอยู่ใกล้เรานะ
อยู่ใกล้เราเหรอ
เขาอยู่เส้นบ้านเส้นบ้านเราเลย
เหรอ
เออ ใช่
อยู่ใกล้ผมเลยนะ
วัตกรรมอ่ะ
เดี๋ยวไปกินแข่งกัน
กินอะไรกินอะไร
นี่กินแข่งกับผม
แพ้
เอาแบบพวกแน็กเลยสู้ผมไม่ได้เลย เขาไปสี่คนผมสามสิบคนอ่ะ
ไม่ไปกินไปกินบะหมี่ร้านพี่ออนเปล่า
นี่เปิดอ่ะ
อุ้ยไม่ได้
ทำไม
เป็นเป็นข้าวเหนียว
เดี๋ยวเลยเอ้ยเดี๋ยวเราต้องมาลองเดี๋ยวเรามาลองนี่ครับพี่ยงมาอันนี้ที่จริงอ่ะผมจะเข้าโรงหนังแล้วเขาบอกเลี้ยงข้าวผมก็มากินข้าวมาอย่างเงี้ย
ลากรถได้ อ๋อ
เป็นไงบ้างกลับมาสิบเก้าปีของหนุ่มพี่เท่งพี่คิดว่าไง
โอ้โหสิบเก้าปีบอกได้เลยว่าเฮ้ย
อ่า
เฮ้ยสิบเก้าปีเนี่ยเราหายไปนานเลยแล้วมันได้ดูอีกครั้งเนี่ย
อ่า
ก็ยังไม่ได้ดูเลยเดี๋ยวเข้าไปดูเออคุณพูดเหมือนผมดูแล้วอ่ะ
พี่คิดว่าจะดีหรือแค่ไหนเอา
เฮ้ยต้องดีแน่นอนเพราะว่าเขาแบบเขาหายไปแล้วเขาก็ไปฟูมฟักบ่มเพาะ
อ่าต้องดีแน่นอน บ่มเพราะแบบว่าดีๆอ่ะ
มุกแบบหมัก
อ่า
หมักหมมไม่น่าใช่นะบ่มเพาะมุกแล้วก็คัดสรรมุกเด็ดๆมาให้อย่างแน่นอน
อ่าโอเค
นะครับดู title ดูตัด teaser ออกมาน่าดูมาก
ใช่ใช่ตัดดีมากเลยก็รอดูตอนนี้เรายังไม่ดูนะ
นะครับ ยังไม่ดู
ก็อยากดูเสร็จเลยออกมารีวิวทีหนึ่งว่าเป็นไงอ่ะ
อ่า ได้ครับได้ครับแล้วเดี๋ยวรีวิวจริงๆเลย
โอเคครับพี่ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผมจริงๆดิไม่จริงอย่าเขาด่า
นะครับ เออเอาเนี่ยลุยเอาเอาเอา
ช่องผมผมช่องผมจริงอยู่แล้ว โอเคพี่ขอบคุณครับ
เอกครับ
ไม่ให้เสียเวลาครับขอเชิญพบกับสองนักแสดงนำและคู่หูผู้กำกับ ปาโนชเชิญยิ้มและพี่เท่งเถิดเทิง ขอโพสต์แบบผู้กำกับก่อนนะครับ และนี่นะครับคือนักแสดงจากหลวงพี่เท่ง Comeback
ตอนที่เราทำกันภาคแรกและต่อมาเนี่ยเวลาของเราสองคนมันมันไม่ตรงกันเลยงานพี่นกก็เยอะมากงานผมเยอะมากผมมาทำหนังด้วย แต่มันเป็นการที่ดีนะครับมันตอบโจทย์คำว่าคิดถึงได้ผมรู้สึกว่าผมคิดถึงหลวงพี่ ผมอยากให้หลวงพี่กลับมาแล้ววันหนึ่งเราสองคนได้คุยกันทุกอย่างมันลงตัวหมด มาพร้อมแล้วหลวงพี่เท่ง comeback
โอ้ยใครคิดถึงหลวงพี่เท่งบ้างครับ
จริงๆจุดประกายเพราะเห็นเห็นลูกหม่ำเท่งโหน่งเลยว่าเอ๊ะแก๊งสามช่าคนก็นิยมถ้าเอาลูกเขามาล่ะเป็นแก๊งสามช่าเจนใหม่ จะเป็นอย่างไรผมยังไม่ได้บอกเท่งนะผมโทรไปขออนุญาตจากโหน่งแช่ชาก่อนโหน่ง อยากให้บุหรี่เนี่ยลูกชายมาเล่นหนังโหน่งบอกเอ้ยเอ้ยสบายนะพี่นี่นู่นนั่นก็คุยกันไปแล้วก็โทรไปหาหม่ำ หม่ำบอกได้เลยพี่แต่ถ้าเกิดลูกผมดังนะ ไม่ใช่ดังเพราะพี่นะมันดังเพราะมันเป็นลูกผมนะ
เคลมไว้ก่อนเลย
อ่าครับแล้วก็โอเคหลังจากนั้นถึงเข้าไปหาเท่งคุยนี่นู่นนั่นแล้วก็สรุปว่า ขอโหงวเฮ้งด้วยเอาโหงวเฮ้งมา มาเล่นหนัง เล่นหนังหน่อย
ทุกคน
นี่มาฟางมา
อะไร
มามามา
พี่ยงบอกผมว่าคนนายเราดูหนังอ่ะ มันต้องมีป๊อปคอร์นพี่ยงบอกพี่ยงเลี้ยงผมหน่อยแกบอกเลี้ยง
ไม่ฟางบอกฟางจะกินป๊อปคอร์นไง
ไม่หรอก
ฟางไง
ใครเลี้ยง
ฟางไง
อยากกินเฉยไม่ได้จะเลี้ยงใคร
พี่ยงเลี้ยงปักตะกร้าได้เจ็ดแปดหมื่นอ่ะ
อะไร
คุณอาทิตย์เดียวคุณได้เจ็ดแปดหมื่นปักตะกร้าคุณต้องเลี้ยงน้ำผมแล้ว
คุณจะมาใช้มุกว่าเอากล้องขึ้นมาแล้วมาบังคับขู่เข็นให้ผมเลี้ยงไม่ได้นะ
ไม่ได้ปกติพี่ยงเลี้ยงผมแล้ว
เขาไม่มียางอายอยู่แล้วเขาไม่ได้
เอาใช่ไหม
คุณนะคะ
คุณอะไรอะไร
ไม่ทำอย่างนี้เลย
อ่ะยกมือใครเป็นคนเลี้ยงยกมือถ้าเกิดพี่ยงเป็นคนเลี้ยงยกมือขึ้น เห็นไหมเขาเนี่ยยกขึ้นไหมล่ะพาคุณเลี้ยง
ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าใครเลี้ยงไม่ยกมือ ไม่ยกมือ
ปล่อยยกนี่ยกนี่ปล่อยแม่ง
เอาจริงคุณเลี้ยงผมปะเนี่ย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวมา
เอาเลี้ยงนะโอเคทีมงานผมมาแค่สิบคนเอง
ได้ได้เดี๋ยวคุณนายว่างวันไหนบ้าง
ว่าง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 
ว่างเหรอ
ว่าง
แล้วผมลงตารางคิวไว้ไซรัปยี่สิบเทป
ได้ไม่มีปัญหาไปซื้อในตะกร้าผมแล้วคนกับใครอยู่นั่นน่ะ
เฮ้ยของโค้ชนายของปลอม
ไอ้ตะกร้าเดียวกันนะคุณนั่นแหละ
เอาอันใหญ่เลยไหม
เอาใหญ่เลยเอาถังใหญ่สุดอะ
เอาถังใหญ่
ซื้อถังใหญ่สุดเลยเดี๋ยวไปสั่งเขาซื้อถังใหญ่สุด
ผมขอใหญ่สุด
ใหญ่สุดเลยถังใหญ่สุดเลย
เอาแบบใหญ่สุดเลยพี่
ถังปี๊บมีไหมพี่ถังผมจะใหญ่
เอาสิบสองถัง
ใหญ่เท่านี้เหรอพี่
นู่นสองถัง
เอาใหญ่อยู่นะ
เนี่ยพี่ฝ่ามือ
ไหนดูโอ้นี่ถัง เอากี่ถังกี่ถังคุณเลี้ยงกี่ถัง
สอง
คุณเลี้ยงกี่ถัง
ต้องช่องใครคะ
ช่องโค้ชนาย
ช่องโค้ชนาย
แปลว่าโค้ชนายเลี้ยงเหรอ
ไม่ได้เลี้ยงพี่ยงเลี้ยง
ช่องเขาเขาต้องเลี้ยงเนี่ยใช่ไหม
ไม่ใช่พี่ยงเลี้ยง
ช่องเขาเขาต้องเลี้ยง
ยงเลี้ยงเหรอ
ใช่พี่ยงเลี้ยง
เลี้ยงด้วยเลี้ยง
เออเลี้ยงด้วย
เลี้ยง
คุณก็เลี้ยงเขาก็ติกหนึ่ง
จ่ายตังค์จ่ายตังค์
จ่ายตังค์เอา
โอ้ยเหยียบตีนกูเหยียบตีนกูอีก ตามรสชาติ เอารสล่ะทัฟเฟิล
เอาสามรสเลยรวมกันหมดเอาหวาน
ผมจะกินต้มยำ
จังวะ
เอาหวานชีส
โอ้โหแม่งเลือกรสทัฟเฟิลทัฟเฟิลทัฟเฟิล
ไม่คุณก็สั่งแยกดิคนละอัน
ไม่ไม่ไม่มันรวมกันสามอันไง
ไม่ทีมงานไม่เป็นสิบคน
อันนี้แหละคุณขอบัตรมาสิบใบนะทีมงานคุณไม่ไม่ถึงสิบคนเลยกักที่
กำลังมากำลังมา
กักที่
นี่ไง
ผมเป็นทีมงานโค้ชนายด้วย
เป็นไง
ผมเป็นทีมงานโค้ชนาย
เอาอะไรกันหนึ่งเนี่ย
มีอะไรชีสหวาน
ทัฟเฟิล
ไอ้ยาบุฟเฟ่ต์เรียกกันยาก
อะไรนะอะไรนะอะไรสั่งอะไรนะ
บุฟเฟ่ต์บุฟเฟ่ต์
ทัฟเฟิล
เครื่องดื่มเหรอครับเอาเป๊ปซี่ครับเอาใส่
เอาเอามีพี่มีไซรัปยาหวานไหม
อันนี้
อ๋อ Coke Zero สไปซีโร่เอาสนามยะวาไม่มีเหรอ
ระดับยาหวานไม่มีเอาเอาน้ำตาลน้ำตาล
โอ้ยนักมวยกินน้ำตาล
ผมไอ้ผมกินไอ้ไทยหลับมาเยอะแล้วไงนี่ครับทุกคนเรามาดูหนังกันแล้วอ่ะเดี๋ยวถามก่อนใครดูทั้งครบทั้งสามภาคบ้าง
เฮ้ยมันมันมีสองภาคไม่ใช่เหรอ
สาม
ภาคนี้คือภาคสามไง
ภาคนี้ภาคสี่
ภาค
อ่ะใครดูสามภาคบ้าง
ภาคภาค ภาคภาค
อ่ะแบงค์ครบสามภาค
ภาคภาคสามคืออะไรภาคสาม
ภาคสามพี่น้อยโจยภาคสองโจยภาคสองพี่น้อยภาคสาม
ครบไหม ดูภาคเดียวโจอี้ดู
อย่ามาเถียง
อันนี้ดูภาคเดียวโจอี้ด้วย
เออใช่
อันนี้คือสามภาค
สามภาคครับ
อันนี้กี่ภาคสองภาคอันนี้กี่ภาค
ภาคสาม
ภาค
เฮ้ยสามภาค
เจ๊กี่ภาค
สามภาค
สองภาค
เอาไปบัตรอันนี้บัตรทีละครัวเนี่ยนี่นะนั่งใกล้กันนั่งใกล้กันไป
ครับ หน้าผมหน้าข้างผม
ไอ้นี่คุณเนี่ยคุณมั่วเฟรมน่ะคุณขอตั้งหากอ่ะขอตั้งหากไม่ให้น้ำก็ไม่เลี้ยง
โอ้โห ถ้าไม่ติดก็เป็นนักมวยกูต่อยไปแล้วเนี่ย
โอเคประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันพระพี่ยงเคยดูภาคไหนบ้าง
ภาคสาม Far Far From Home ใช่
ภาคเดียว
Far From Home เอาเอาเหรอไม่ถามเรื่องอะไร
หลุมพี่เท่งคุณมันมีสามภาคคุณดูมากี่ภาค
ตลก มีภาคผมดูภาคแรกภาคเดียว
พี่เคยดู กูถาม
มีกี่ภาคมีกี่ภาคมีกี่ภาค
กูบอกพี่ยงมีสามภาคพี่ยงบอกตลก
เอามีสามเหรอ
สาม
มีสาม
สาม
ภาค
อันนี้อันนี้ภาคเที่ยวล่ะ
ภาคแล้ว
เมื่อกี้ตี
แต่แต่แต่พี่แต่พี่เท่งอ่ะเล่นภาคเดียว
ภาคสี่ ผมเออผมดูผมเล่นภาคแรกเอาดูภาคแรก
เล่นภาคแรก อ่าแต่มีภาคสองภาคสามด้วย
ไม่มีพี่เท่งผมไม่ดูไง
อ่าเอาอันนี้ในภาคสี่เลยมาดู
แต่เขาชื่อว่าหลวงพี่เท่ง
อ่า
เออนี่เจอคนดังเหมือนกัน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
รีวิวหำ
ไม่ใช่รีวิวของ
ไม่ได้ถ่ายแล้ว
ตอนนี้ตอนนี้แบบว่า
คนเยอะ
ตอนนี้แบบว่าหลวงพี่โหน่งเขาแบบว่าคิวเยอะไงหลวงพี่โหน่ง
คิวเยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้เรื่องอันนี้หนังเรื่องแรกไหม
เรื่องนับเป็นเรื่องแรกก็ได้เพราะว่าเรื่องเรื่องที่แล้วแม่งไม่ได้พูดเลยก็ถือหม้อแม่นาคอย่างเดียวเลย พูดไปก็ตกถูกตัดออกด้วย
อันนี้อันนี้มีพูดมีพูดกี่คำครับกี่คำ
หลายคำครับหลายคำอยู่เดี๋ยวคุณรอดูเลย
เอาละครับ อ่าเป็นไงบ้างการแสดงครั้งแรกดีไหม
อาจจะแบบไม่เหมือนทำ YouTube ไงทำ YouTube ก็แบบพูดไป
อ่าเรื่อยๆพูดเรื่อยเปื่อย
ไปเรื่อยพูดไปเรื่อยแต่อันนี้ก็ อาจจะมีแบบต้องท่อนมีมีบทมีอะไรให้เราแบบต้องมีอารมณ์มีอะไรอย่างนี้นิดนึงก็สนุกดีครับแต่ว่าเป็นครั้งแรกไง
อ่า อ่า
ตื่นเต้นดี
เราช่วยกำกับ
เรื่องนี้ไม่ได้ครับเรื่องนี้ผมแสดงอย่างเดียว
ไม่เขามีเรื่องกำกับอยู่
อ่าเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวมีต่อไปไง
มีเรื่องกำกับอยู่ที่เขาอยากกำกับอ่ะ
ได้ได้ เดี๋ยวกำลังจะเป็นผู้ช่วยอะไรอย่างเงี้ย
เอาคนถือหม้อได้นะติดต่อไปได้นะ
เอาเอาไปแทนเลยฮะ
โอ้ยไอเนี่ยถือหม้อถือหม้อ มือหนึ่งเลย
ไม่ได้ดีแต่ก่อนไม่ได้ตี
วันนี้ถืออย่างเดียวตี
ตีตี
ตีด้วย
ตีด้วย ไม่ได้ถืออย่างเดียว
โอเคเดี๋ยวเข้าไปดูก่อนเดี๋ยวผมจะรีวิวเออได้
หนักเลย ฝากรีวิวด้วยรีวิวตรงไปตรงมาบอกได้เลยเพราะว่าเราจะได้ไปพัฒนาหนังไทยกัน
ตามจริง
อ่า
ครั้งนี้แล้วไปถ่ายไม่กล้าเอาลง
อ๋อทำไมอ่ะ
เดี๋ยวก็ด่า
ก็อย่างเงี้ย
เอาไม่เป็นไรลงได้ลงได้ขอบคุณมากที่มาครับโค้ช
เหี้ยจริง
โอเคของเขาของเขา
นายขอบคุณทีมงานด้วยดีใจมากๆเลยที่มา
แล้วมึงก็จะมาขึ้นมั่วซั่วไปหมดเลยนาย
เขาทางไหนเขาทางนู้นอ่ะ
มึงก็เออกูก็จะขึ้น
ผมคือ เอาจริงนะพี่บอยผมเพิ่งเคยเห็นบนไรเลื่อนสั้นแค่เนี้ย
ไม่เคยเห็นเหรอ
สั้นเหมือนหำมีชับ
เฮ้ยสั้นกว่านี้อีกสามขั้น มึงก็พาไปมั่วไปหมดเลยฮะคือไปไปต่างประเทศไปอะไรนะไปไก่นายนะอย่าตามมัน
ต้นตาลพี่เพียว
โอ้หนักเลยอันนั้นหนักกว่า อันนั้นแม่งหนักกว่าเยอะเลย
ลุงสี่อยู่ไหนพี่บอย
กูก็มาพร้อมมึงกูจะรู้ไหม
ไปทางนู้นนะ
นู่น วี พี อ่ะนู่นสนามบินตรงนั้นอ่ะ วี พี อ่ะ
ไม่ใช่
โอเคทุกคนตอนนี้หนังมาแล้วนะผมขอดูก่อนนะอู้ฉากแรกโคตรดีเลยไปผมขอดูกันนะเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ฟัง
ทำไมต้องเป็นห่านล่ะ
ผมเกิดปีห่านครับ
วัตถุมงคล หลวงพี่เท่งรุ่นกับตาลปัตร เปลี่ยนตาลปัตรเป็นโล่เนี่ยนะกัปตันอเมริกาเลยเนี่ย
โอเคครับทุกคนดูเสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะอ่ะเดี๋ยวให้คะแนนก่อนให้คะแนนก่อนคะแนนที่ชอบเลยนะมุกหูตึงอ่ะทุกคนนะคือใครยังไม่ดูนะมุกหูตึงนะคือแบบว่าทุกช็อตฮาทุกช็อตเลยคือแบบว่าถึงเรารู้แล้วนะว่ามันจะเป็นอะไรนะแต่เขาก็ยังเล่นฮาอยู่อ่ะเอาสำหรับผมนะคะแนนเต็มสิบนะผมให้แปด แปดถึง แปดจุดห้า ไม่เต็มสิบไม่เต็มสิบก็คือมันมีข้อบกพร่องนิดๆหน่อยๆในตอนที่แบบตัวโกงโดนอะตัวโกงโดนอะมันง่ายเกินไปสำหรับผมนะสำหรับผมนะนี่รีวิวตามจริงนะผมให้ประมาณแปดถึง แปดจุดห้า ประมาณนี้ไอ้ดี้เองดูกี่ภาค
ผมดูสองภาคพี่
เป็นไงบ้าง
ภาคนี้ผมสำหรับผมก็สนุกนะ
อ่า
ผมให้ผมให้เจ็ดเหมือนที่พี่บอกสนุกแต่ว่าไอ้ช็อตหักมุมมันไม่
จบมันมันไม่ค่อยพีคเท่าไหร่แต่ก็ดีแต่ก็สนุก
ให้เจ็ดแล้วไอ้ให้อะไร
อันนี้ให้สิบ
ป๊อปคอร์นมายังพี่
ยัง
โคตรช็อต
เอาไปเอาไปเอาไป
มาขอป๊อป
สำหรับไอ้ไอ้ดูมากี่ภาค
ไอ้ดูหมดเลยน่าจะทุกภาคถ้าจำถ้าจำไม่
แล้วเป็นไงบ้างคะแนนภาคนี้
ให้แปดเหมือนกันถ้าดูแบบเพลินๆ
เพลินๆสนุกมันสนุกนะ
มันตลกถ้าดูแบบ
แต่แค่ว่า
เพื่อความบันเทิง
แบบคิดเรื่องแบบว่าหักมุมหรือว่าไม่คิดเรื่องแบบตอนเฉลยตอนอะไร
ใช่ใช่
มันยังมัน
ถ้าแต่ถ้าดูเพลินๆก็สนุก
ใช่
ความตลกนะผมให้สิบ
ความสนุก
แต่ว่าถ้าเรื่องของเนื้อเรื่องอะประมาณประมาณเจ็ดประมาณแปดนั่นแหละ
คือพี่แบงค์
ขำจนเหนื่อย
ขำเลยงงมาก
คือแบบว่ามันมีมุกหูตึงมันมีมุกที่แบบว่ามุกเสียงมุกอะไรคือแบบว่ามันเรารู้นะมันจะเป็นยังไงแต่มันยังหาเขาเล่นแบบว่าหาแล้วผมบอกไปก่อนนะตั้งแต่สิบเก้าปีการตัดต่อเหมือนเขาเขาจะเหมือนย้อนยุคเหมือนเดิมเลยนะเขาจะไม่มีแบบว่าไม่ใส่อะไรเยอะมากแล้วก็เหมือนเอฟเฟกต์ตอนแรกๆอ่ะเนี่ยมันกินกันไป อยู่แล้วเนาะอยู่แล้วเนาะ อยู่แล้วเนาะก็
จริงนักแสดงธรรมชาติ
ไม่พูดพูดพูดถึงนะว่าการการเล่นการเอฟเฟกต์นะคืออาเรื่องใครมาดูเขาเขาเขาปอนเนี่ยตอนเอฟเฟกต์ตอนที่อยู่ <laughs> ที่เบส
เออ
เอฟเฟกต์ตอนแรกแม่งปั่นจริงเอฟเฟกต์แบบโคตรปั่นอ่ะผมดูเมื่อกี้ภาคแล้ว
ผมเห็นนะ
น่าจะประมาณภาคนี้แล้วก็ภาคแรกมั้ง
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างสำหรับการดูหนังสไตล์นี้
ผมชอบครับ
ชอบไหม
สนุกแบบว่าเนื้อเรื่องเขาก็โอเคนะแต่แบบว่าผมมองมองถึงแบบ production ด้วยไงเขาทำออกมา work
หลายอย่างนะ
หลายๆอย่าง
เล่นเล่นดีนะเล่น
ถ่ายเสียงเสริมอะไร
อ่าดีนะ
นี่ร้อยตัวร้อยตัว
ร้อยตัว โอ้ตาว่าไงตาเป็นไงบ้าง
ก็เอาจริงสนุกชอบชอบชอบมาอยู่แล้วยังไงก็ดูเอาเพลินดูเอาตลกไม่ต้องไปดูคิดว่าไม่ต้องไปคิดอะไรที่มันซีเรียสจับผิดนู่นจับผิดนี่ดูเอาแบบ
ดูสนุก
ดูเอาสนุกเลยเพราะยังไงมันสนุกอยู่แล้วแก๊งนี้เขามีทุกคนแต่แต่ภาคนี้แบบตัวละครเยอะ
เยอะมาเยอะมาเยอะ
มันเยอะมากแบบรวมดี
ไอ้เกม ฮะเป็นไงบ้างเกม ใครใครดูหนัง
คุณ ถ้าถ้าถ้าดูแล้วจะไม่งงมุกนี้
จะดูแล้วไม่งงใช่ฮะ มึงฮาไหมฮาเหมือนกันนะ ครูลง เยี่ยลงโคตรใหญ่ ลงใหญ่มากคือแบบเอาเกมให้คะแนนหน่อยเท่าไหร่
แปด
แปด
ผมชอบหักสองคะแนนคือ ซี จี ไม่เนียน
ซี จี ไม่เขาเขาทำอย่างนั้นเขาทำเป็นอย่างนั้น ซี จี ช่วงอยู่ที่เบส
มันเป็นอย่างนั้น
ตั้งใจ
เออตั้งใจตั้งแต่ภาคแรกไปแล้วไง
เออใช่เขาเป็นอย่างนั้นแล้วเป็นไงบ้างไอ้
ก๊อฟ
ก๊อฟ
โคตรอร่อยป๊อปคอร์น
ป๊อปคอร์นอร่อยเลยนะมึงนะ
ให้แปดให้แปดพี่
โอเคทุกคนถ้าเกิดนั่นแหละใครอยากมาดูนะหนังเข้าฉายวันที่ยี่สิบหกเดือนเก้า
ก็เราลงคลิป
ก็ลงคลิปพรุ่งนี้อย่าลงคลิปพรุ่งนี้เลยก็ทุกคนก็อยากดูผมแนะนำนะมาดูคลายเครียดสนุกสนุกเนื้อเรื่องก็ดีแหละแต่แค่ว่าเออถ้าเกิดบางคนแบบว่าหวังเนื้อเรื่องแบบว่าเป็นหนังจุดพีคจุดอะไรมันไม่นะแต่ผมบอกว่าก็ก็ทำมาดีอะ ทำมาดีเลยแต่แค่บางคนถ้าเกิดมาคาดหวังแต่ผมคิดว่าสนุกนะผมชอบชอบไอ้มุกไอ้ไอ้หูตึงอ่ะจริงๆผมชอบมุกหูตึงที่สุดเลยทั้งเรื่องหูตึงทั้งเรื่องจริงๆมาเข้ามาเข้ามาเข้ามาโอเคมามาถ่ายมาถ่ายในนี้ต่อทุกคนก็ สำหรับผมนะมุกทุกคนอาจจะรู้อยู่แล้วแต่พอเขามาเล่นกันอะระดับดาราแบบว่าซูเปอร์สตาร์ของเมืองไทยที่เขาเล่นกันอะก็ถือว่าดีนะทุกคนก็นั่นแหละใครเกิดใครอยากมาดูวันที่ยี่สิบหกนะทุกโรงภาพยนตร์ก็เข้าไปดูเลย หลวงพี่เท่งหลวงพี่เท่งหลวงพี่เท่ง comeback นะโอเคก็ผมแนะนำเลยมาดูสนุกสนุกแนะนำสนุกไปดูทั้งครอบครัวเด็กเล็กญาติผู้ใหญ่พาไปดูได้หมดเลยโอเคก็นั่นแหละเกิดใครชอบใจคลิปแบบนี้แล้วมึงกดถูกใจกด sub เกมโอ้โหกินดีนะ อร่อยนะจะอร่อยนะผมแนะนำนะไปดูนะแล้วก็นั่นแหละผมว่ามีภาคต่อนะผมคิดว่ามีภาคต่อนะน่าจะให้พวกลูกๆเขาทำอ่ะโอเค ประมาณนี้ถ้าเกิดใครชอบใจคลิปแบบนี้มึงกดถูกใจกด sub กดแชร์ ป๋าเป็นไงบ้างการกลับมาเล่นหนังสนุกไหมเหมือนเดิมไหมเหมือนแต่ก่อนไหม
ก็ก็ดีนะเพราะว่าจิตวิญญาณเรามันเป็นนักแสดงใช้คำว่าญาณนักแสดงเวลาเราจะทำอะไรแต่เรื่องนี้มันจะเหนื่อยมากทั้งเรื่องต้องคุมเรื่องบทไหนต้องกำกับไหนต้องดูแลองค์รวมเยอะไหนจะต้องมาเล่นไหนจะต้องมาคิดบทไหนจะต้องมาถกเถียงกันระหว่างว่ามุกนี้มันน่าจะเอาคือที่มันเหนื่อยที่สุดในหลวงพี่เท่ง comeback เนี่ยมันเหนื่อยตรงที่ว่าหนังพระมันจะทำอย่างไรไม่ให้เกิดดราม่า
เพราะว่าช่วงหลังนี้ดราม่าเรื่องเรื่องเยอะมาก
สังคมเนี่ยกำลังกำลังแย่มากกับเรื่องศาสนา
ใช่ครับ
คราวนี้เราเอาพระมาลดใหม่ๆพอเรื่องจะทำแล้วก็โดนด่าหากินกับพระขอโทษนะบางคนก็คำหยาบเอาพระมาหาพวกมึงไอ้พวกตลกไม่มีอะไรแล้วเหรอมันจึงเป็นคำที่มันมันกดความรู้สึกให้เราแทบจะไม่กล้าทำอะไรเลย
ไม่กล้าแบบไม่กล้ายุ่งไม่กล้าแตะมาก
ไม่กล้าแตะแต่ว่าเราพยายามทำให้ว่าพระแบบหลวงพี่เท่งนะในสังคมมีจริงให้ทำอะไรเขาจะไม่ทำเขาไม่สนใจเรื่องเงินเรื่องทองคือเขาอยากจะดำรงพุทธศาสนาให้ให้คงอยู่ให้คนเนี่ยในหลักของพุทธจริงๆอะไรแบบนี้เป็นต้นมันเหนื่อยมันยากมาก
ก็เดี๋ยวให้ป๋าฝากแฟนคลับที่อยากมาดูหนังเรื่องนี้ดีกว่า
ครับผมยี่สิบหกกันยายนทุกโรงภาพยนตร์นะครับฝากให้มาดูความตั้งใจของโน้ตเชิญยิ้มและเท่งเถิดเทิงนะครับขอบคุณอย่างสูงครับ
ครับผม
และช่วยบอกต่อด้วยฮะ
ได้ครับผมเดี๋ยวผมลงให้เลยพรุ่งนี้แต่สนุกมาก
โอ้โหขอบคุณอย่างสูง
ผมชอบจริงนะผมชอบไปมุกหูตึงมากเลย โคตรชอบเลยผมชอบจริงแบบกระตุกเนี่ยฮาทุกครั้งเลย
แต่ว่ามันจะวาง character ไงให้ตึงไม่หมดไง
ใช่ครับ
ตึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นึกจะได้ยินก็ได้ยิน
ใช่ครับ
แล้วก็มันเป็น character ที่มันสร้างความรำคาญให้หลวงพี่เท่งในความน่ารักของ
ใช่ครับ
ไปดูวัดต่างจังหวัดมันจะมีคนแก่ๆแบบนี้ที่อยู่กับวัด
เจอมากนะ
แบบตาส่งนี่แหละ
ใช่ครับผมโอเคก็ขอบคุณมากเลย
ขอบคุณอย่างสูงครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ